มาฉีดพ่นขั้วเหนียว ครับเนี่ยลูก ประมาณเท่า เมล็ดถั่วเขียวนะ เมล็ดถั่วเขียว ก็ติดเยอะอยู่แต่ช่อไม่ยาวนะ ก็สั้นๆอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ไม่มีน้ำฝนไม่มีแหล่งน้ำ ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ช่อก็ประมาณสักคืบหนึ่ง25 เซน มานี้ ฉีดพ่นด้วยไอ้ฟัดหมดชัยเนาะ ฟัดหมดชัยแล้วก็ฉีด ยาฆ่าแมลง คือมีแมลง เนี่ยแมลงมันเจาะ ลูกมัน แหว่งไปนิดนึง ครับ ต้น ก็ฉีดป้องกันไว้ก่อนครับ การยาฆ่าแมลงชนิดดูดซึมครับ ก็ <coughs> ไม่ได้ใส่ยาจับใบนะ ฟัดมนชัยเนี่ยเขาบอกว่ามียาจับใบในตัวอยู่แล้วครับ ครับนี่ก็ มา ฉีดพ่น ยาฆ่าแมลง ขั้วเหนียว คือ ขั้วเหนียวก็คือใส่เนี่ยครับ ฟัดมนชัยเนี่ย ต้นสองต้นนี้ก็ติดดีอยู่ แต่ต้นนี้ ติด ออกช่อแค่ 60% ตอนนี้ ห่านมาก ต้นโน้นก็ 40% <laughs> มีหลายอย่าง ครับต้นนี้ก็ เยอะหน่อย 80% ครับ ครับวันนี้ก็รีวิวแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ